สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง หัวข้อการใช้เครื่องมือ spin นะครับ การใช้เครื่องมือ spin เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันจะคล้ายๆกับตัว extrude เลย ซึ่งตัว extrude เนี่ยมันจะเป็นการเราเลือกพื้นที่ผิวมันใช่ไหมแล้วก็ดึงให้มันงอกออกมานะครับ ให้มัน extrude ออกมาเป็นชิ้นที่2ชิ้นที่3งอกออกมานะครับ ซึ่งไอ้เครื่องมือ spin เนี่ยมันจะคล้ายกันเลย มาแต่ว่ามันจะมีการแบบหมุนมันเป็นหมุนโค้งขึ้นมาแล้วก็งอกออกมาเป็นวงวงวงนะครับมันจะคล้ายกับ extrude นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องมือ spin เนี่ยมาทำเป็นแก้วทำเป็นแก้วไวน์เลยนะครับ มองภาพออกไหมว่ามันจะเป็นแก้วไวน์ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองมาทำดูนักเรียนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นแก้วไวน์ได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเริ่มแรกเลย เราเปิดโปรแกรมมา จะเจอหน้า polygon ที่มันเป็นลูกบาศก์สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ก่อนเราจะทำแก้วไวน์เนี่ยเราต้อง ครูขอบอกก่อนก็คือเราต้องเข้าไปทำใน edit mode แทบทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเราจะเข้า edit mode ได้เนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวลูกบาศก์สี่เหลี่ยมเนี่ย ในการเข้าไปทำไปวาดร่างภาพให้เป็นแก้วไวน์นะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราเข้า edit mode ก่อนนะครับ กดแท็บ1ครั้งเพื่อเข้า edit mode หรือใครไม่ถนัดจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็น edit mode นะครับ พอเป็น edit mode แล้ว ตอนนี้ใน edit mode เราเลือกอยู่เป็น vertex นะครับ เลือกเป็นประเภท vertex ก็จะสังเกตว่าจะมีจุดนะครับ เราเลือกให้หมดก่อนนะครับ ถ้าลากคุมอย่างนี้มันจะไม่หมดนะเรากดที่คีย์บอร์ดตัว A 1ครั้งนะครับ มันก็จะคุมไอตัว polygon ลูกบาศก์สี่เหลี่ยมเราทั้งหมด นะครับ แล้วก็กดตัว X นะครับที่คีย์บอร์ด มันจะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้ ตอนนี้เราเป็น vertex อยู่นะครับ ตัว X คือการเราเหมือนเรา cut เราตัดหรือว่าเรา delete นะครับ เราไม่ได้ใช้ตัว polygon นี้นะครับ เรากด X แล้วก็เลือกตัวแรก vertex อันนี้ออกไปนะครับ polygon ของเราจะหายไปแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาร่างภาพแก้วไวน์กันว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องมีจุดหมุนก่อน ซึ่งตอนนี้มันจะมีเส้น 2 เส้น คือแกน x กับแกน y ที่เป็นพื้นอยู่นะครับ เราจะใช้แกน z หรือเป็นแกนแนวตั้งเนี่ย ตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะ จะใช้แกน z เนี่ยในการหมุน เพราะฉะนั้น เราต้องมาดูด้านข้างก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ครูจะเลือกเป็น แกน y แล้วกันนะครับ เอาเมาส์มาคลิกตรงตัว y ตรงนี้ เราจะเห็นด้านของแกน y เป็นด้านหน้าของเรา แล้วก็จะมีแกน x ตัดอยู่เป็นเส้นแนวนอน มีแกน z ตัดอยู่เป็นเส้นแนวตั้ง ซึ่งเราจะใช้แกน z เนี่ยในการหมุนแก้ว y ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มร่างภาพแก้ว y ก่อน เดี๋ยวครูขอเลื่อนลงมาหน่อยนึง กด Shift นะครับ กด Shift แล้วก็ Analog Mouse ค้างไว้ แล้วก็เลื่อนลงมา เพราะว่าเราจะทำงานกันอยู่ในบริเวณนี้ นะครับใครไม่ถนัดกดตรงรูปมือนี้ก็ได้นะครับ เลื่อนได้เหมือนกัน ก่อนอื่นพอเราขยับแล้วเราได้พื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็คลิกเมาส์ขวา เพื่อเป็นการสร้างจุด vertex ขึ้นมา1จุดปุ๊บแบบนี้นะครับ พอเราได้จุดแบบนี้แล้วเราจะร่างภาพต่อใช่ไหม กดตัว E ที่คีย์บอร์ดนะครับตัว E ก็หมายถึงการ extrude กดตัว E 1ครั้งแล้วลองเลื่อนเมาส์ดู จะ extrude เป็นvertex หรือว่าจุดของเราเนี่ยออกมานะครับเราก็ พอเลื่อนมาแล้วเรากดเมาส์ซ้าย1ครั้งนะครับ มันก็จะบันทึกจุดไว้ก็เป็นเส้นนี้แล้ว เสร็จแล้วกด E ครับ extrude ออกมา ดูเค้าโครงเป็นแก้วไวน์ ครูอาจจะทำไม่เหมือนนะนักเรียนลองทำดูได้นะครับ อาจจะประมาณนี้ มีที่จับ มีฐานหน่อย ปึ๊บ โอเคประมาณนี้ จุดที่เราต้องสังเกตเลยก็คือ จุดสุดท้ายตรงนี้นะครับตรงเมาส์ครู จะสังเกตว่าคือจุดหมุนเนี่ยเราจะใช้แกนนี้เป็นแกนหมุนใช่ไหมถ้าเกิดจุดตัวเนี้ย ถ้ามันเลยออกมามันยืดออกมาเลยมาตรงนี้ นะครับเท่ากับว่าเวลาหมุนเนี่ยมันจะทับซ้อนกันนะครับ ถ้าเกิดมันยุบไปแบบนี้ มันหมุนมันก็จะตรงเนี้ยทำให้เป็นรูเหมือนปลายแก้วข้างบนเลย มันก็จะเป็นรูเว้านะครับเราจะใช้เส้นนี้ในการหมุนให้มันครบรอบทำให้แก้วไวน์มันเป็น3มิติ เพราะนั้นเราควรจะให้มันไว้ให้ตรงที่สุดนะครับให้มันอยู่ตรงแกน Z พอดีนะครับทำยังไงถึงจะตรงเป๊ะนะครับกดตัว N 1ครั้ง จะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมาตรงหน้าต่าง item นะครับ ตอนนี้มันตรงพอดีเลยนะครับ เส้น x เส้นแกน x สีแดง ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นมันจะเป็น0ถ้ามาฝั่งนี้จะเป็นติดลบถ้าเป็นฝั่งนี้จะเป็น จำนวนเต็มบวกนะครับเหมือนเราเรียนคณิตศาสตร์อาจจะเลื่อนให้ดู พอคุณเลื่อนมาฝั่งนี้ตรงนี้จะติดลบแล้ว นะครับเลื่อนมาฝั่งนี้จะเป็นจำนวนเต็มบวก เราจะต้องให้มันอยู่ตรง0นะครับถ้าใครกำหนดไม่ได้ เราก็มาพิมพ์ตรงนี้เป็น0เรากดตัว n ทีหนึ่งให้หน้าต่างตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์เป็น0ปุ๊บมันจะอยู่ตรงจุดเริ่มต้นของแกน z พอดี โอเคนะครับพอได้แบบนี้แล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาหมุนตัวนี้กันนะครับ กดตัว A 1ครั้งเลือกเค้าโครงที่เราวาดรูปแก้วไวน์ไว้ทั้งเส้นนะครับแล้วก็ไปที่เครื่องมือสปิน จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ มันสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเป็นแกน x จะหมุนแกน x ก็ได้จะหมุนแกน y นะครับจะหมุนแกน z ได้หมดเลย ตอนนี้เราจะต้องหมุนให้มันเป็น360 องศา แต่ถ้าเราหมุนเองอย่างเงี้ยมันไม่รู้เราไม่รู้มันจะชนแค่ไหน มันจะมีช่องว่างแบบนี้มันจะไม่ใช่ วัสดุเดียวกันนะครับเดี๋ยวครูขอย้อนกลับก่อน วิธีการที่ทำให้เหมือนกันคือเรากดตรงเครื่องหมายบวกนะครับฝั่งไหนก็ได้คลิกเดียว ลองคลิกดูปุ๊บ มันก็จะเต็มเป็นพื้นที่เดียวกันแบบนี้เลย ได้แก้วไวน์แบบนี้เลย โอเคพอเราได้แก้วไวน์แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองจัดดูว่ารูปทรงมันจะทำให้มันดูดีกว่านี้ได้ไหม ตอนนี้เราได้แก้วไวน์แล้วนะ เดี๋ยวไปเลือกเครื่องมือไป select box ก่อน ครูต้องการเลือกทั้งหมดเลยนะครับกดตัว A หนึ่งครั้ง เลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็ไปที่เครื่องมือ ไปที่ modify property นะครับไอ้รูปประแจตรงนี้เลย ไปตรงนี้แล้วก็ add modify เข้ามา ปุ๊บไปที่คอลัมน์ที่2ครับหาคำว่า subdivision surface ตรงนี้จะทำให้มัน smooth ขึ้นตอนนี้แก้วไวน์เรามันจะเป็นเหลี่ยมๆอยู่นะครับ ไป subdivision ปุ๊บ จะมีตรงนี้บอก level viewport ก็คือตอนนี้มันเป็น1อยู่ สังเกตว่าถ้าเรากดเพิ่มไป แก้วไวน์เรามันจะ ละเอียดมากขึ้นนะครับ ถ้ายิ่งเยอะมันก็จะยิ่งละเอียดตอนนี้ครูปรับประมาณ2สัก3ก็ได้สัก3จะเห็นความแตกต่างเราลองกดดู กดตรง sample ธรรมดาก็ได้นะครับ มันจะมีความแตกต่างอยู่ว่าของเดิมเป็นยังไงพอเราใส่ subdivision แล้วเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราสามารถ จัดรูปร่างมันได้ด้วย ตอนนี้แก้วไวน์ครูเหมือนมันต่ำๆไป เดี๋ยวครูมาเลือกตรงฟังก์ชัน edge นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเลือกเส้นเฉพาะเส้นขอบนี้จะดึงขึ้น ถ้าเกิดเราเลือกแค่เส้นอย่างนี้ หรือกดชิปไปด้วยมันจะได้แค่ 2-3 เส้นเราต้องเลือกทั้งรอบเลย วิธีการที่จะเลือก ทั้งหมดนะครับเป็นเส้นรอบวงเลยก็คือกด Alternate ค้างไว้แล้วก็คลิก1ครั้ง มันจะเลือก เส้นรอบวงทั้งเส้นของมันเลยนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือ move อันนี้ครูแต่งของครูนะของนักเรียนอาจจะ ไม่ต้องยืดมาก ของครูเป็นแบบนี้ ให้มันสูงๆหน่อย ไม่ค่อยเหมือนแก้วไวน์เลย อาจจะประมาณนี้ แล้วก็ เราสามารถใช้ loop cut ในการเพิ่มเส้นเข้าไปได้ สมมุติตรงฐานแก้ว มันยังรู้สึกว่ามันยังใหญ่อยู่แล้วก็ลูดลงอาจจะสังเกตว่ามันจะคมขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ตรง ส่วนล่างของตัวแก้วนะครับลูดขึ้นหน่อยให้ดูมันเรียวๆเป็นแกนหน่อย น่าจะได้แล้วประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วไอตัว subdivision เนี่ย เรายังไม่ได้ apply นะครับมันอยู่ใน edit mode มัน apply ไม่ได้ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรากดแท็บทีนึงเพื่อออกไปอยู่ใน object mode แล้วก็ออกไป apply subdivision ก่อน กด Ctrl A ก็ได้นะครับ มันจะ apply แล้ว แต่ว่าไอตัวแก้วเราเนี่ยเหมือนยังจะเป็นแบบ ยังไม่ละเอียดมาก กดคลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไป shade smooth เป็นการเกลี่ย พื้นผิวของมันนะครับ ให้มันดูเรียบตอนนี้น่าจะได้แก้วประมาณนี้แล้ว สวยงามเลย แต่มันยังไม่เป็นแก้ว เราต้องมาทำให้มันใสซะก่อน การที่จะทำให้เป็นแก้วใสทำยังไงนะครับ ไปที่ตรงนี้เลย material property เหมือนตอนที่เราใส่สีเลย ครูเคยสอนแล้วตอนที่เราใส่สี คลิกไปหนึ่งที ถ้าเกิดเราจะใส่สีธรรมดานะครับ มี material สร้างให้อยู่แล้ว เราเลือกที่ base color แล้วก็ปรับสีเลย ปรับสีได้ อย่าลืมมากดตรงโหมดของ viewport shading ด้วยนะ มันก็จะขึ้นสีแบบนี้ เราน่าจะเคยทำแล้ว เป็นแก้ว RGB ประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะทำแก้วใส เพราะนั้นเราจะไม่ใช้ตรง base color นี้นะครับ เราจะเลือกตรงหัวข้อ surface นะครับ เลือกเป็น glass BSDF ตัวนี้เลย พอเลือกมาปุ๊บ แก้วมันต้องขึ้นต้นด้วยสีขาวอยู่แล้วใช่ไหม พอเราเลือกตรงนี้เราดูตรง roughness นะครับ เราจะปรับตรงนี้ ถ้าเกิด roughness ไปทางขวาสุดหรือเป็น1เนี่ย แก้วเราจะมีความทึบมีความด้านขึ้นมา แต่ถ้าเราเลื่อนลงมาให้มันเป็น0เนี่ย มันจะมีความเงาความโค้งมนนะครับ มันจะเหมือนว่าเราเป็นแก้วใสแล้ว แต่ตอนนี้มันยังไม่มี background นะครับ ถ้ามี background เนี่ยมันจะ ทำให้แก้วเนี่ยดูใสขึ้น จริงๆแล้วตัวแก้วเราใบนี้เนี่ยมันจะตันนะครับ แต่มันแค่สะท้อนแสง สะท้อนกับ ภาพวิวที่มันอยู่รอบๆนอกนะครับทำให้เรารู้สึกว่าแก้วเนี่ยมัน ทะลุมันโปร่งใสแต่จริงๆแล้วมันเป็นการทำภาพสะท้อนขึ้นมาเฉยๆประมาณนี้เลยทำได้ไหม นะครับ วันนี้ก็ มีงานให้ทำเท่านี้นะครับ ก็คือทำแก้วไวน์1ใบ หรือใครอยากจะทำอย่างอื่นก็ได้ เป็นแจกันก็ได้นะครับ มันเริ่มจากการที่เราร่างภาพข้างๆก่อน แล้วก็มาหมุนให้เป็นแบบนี้ วันนี้ก็มีบทเรียนเท่านี้ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับผม สวัสดีครับ